ค่ะ ลูกสาวเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีจะถือเค้กไปอวยพรวันเกิดคุณพ่อที่หน้าห้องเช่า
ครับ
ปรากฏว่าเรียกอยู่ตั้งนาน คุณพ่อก็ไม่ตอบรับลูกก็เลยนึกแค่นึกว่าคุณพ่อหลับไปแล้วก็กลับไป มารู้ทีหลัง คุณพ่อเสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับ
จุดเค้กแล้วก็รอเขาเปิดประตู
อืม วันเกิดเหรอ
ใครไอ้นี่โทรไปหาเราก็ไม่มา
แล้วเป็นไงมั่ง
แล้วหนูก็ให้แฟนหนูโทรแต่พ่อไม่รับหนูก็คิดว่าเมาแล้วก็นอน
อืมแล้วก็เมาแล้วก็นอน
เนี่ย
แล้วเมื่อเช้าพี่เขาก็เมื่อตอนบ่ายอ่ะพี่เจ้าของหอเขาโทรมาบอกว่า
อืม อืม
ข้างห้องบอกมีหนอนออกมาหนูก็เลยมาดู
โอ้โห
โอ้สงสารเนาะ
เออ
ลูกสาวค่ะ น้องอภิญญาศรีภูธรค่ะ เล่าบอกว่าคืนวันที่จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อ คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ค่ะ เอาเค้กกับเทียนจุดไปเซอร์ไพรส์พ่อที่หน้าห้องเช่าตรงนี้ค่ะ ที่ซอยสามัคคี สามสิบเจ็ด นนทบุรี
ครับ
เรียกคุณพ่ออยู่นานไม่ตอบก็เลยคิดว่าพ่อหลับก็เลยกลับไปก่อนค่ะ ก็พยายามจะโทรศัพท์หานะ แต่คุณพ่อไม่รับสาย จนกระทั่งวันนี้ค่ะ วันที่สองมีนาผ่านมาสองวัน ผู้ดูแลห้องเช่าโทรมาบอกว่าพ่อเสียชีวิตมาหลายวันแล้วค่ะ กลิ่นนี่เหม็นคละคลุ้งห้องเช่าเลยค่ะ น้องเลยบอกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยพ่อไปรับจ้างตัดกิ่งไม้แล้วตกลงมาได้รับบาดเจ็บก็นอนพักรักษาตัวที่ห้องนานๆ ครั้งถึงจะออกไปทำงานสักทีไม่แน่ใจว่าครั้งนั้นคือสาเหตุที่ทำให้พ่อเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตำรวจตอนนี้ส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว เพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
ครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ